สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ใหม่นะฮะ ไอ ดี ที่กากสุดๆใน Blox Fruits นะฮะ ผมไม่ได้เล่น ไอ ดี น้องรักอีกแล้วนะฮะลอเรนโซไม่มีอีกต่อไป ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะลองไม่เล่นไอ ไอ ดี นั้นดูนะฮะ แล้วก็จะมาฟาร์ม ไอ ดี กากให้มันเทพนะฮะ ก็อยู่กับ rov by God เช่นเดิมนะฮะ ช่องไม่ได้เปลี่ยนนะ ชื่อช่องยังเหมือนเดิมนะฮะ อะไรยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เปลี่ยนแค่ ไอ ดี เนาะ ไอ ดี กากถ้า ไอ ดี มันกากเกินก็ไม่ต้องถามหากันก็แล้วกันนะฮะ ไอ ดี เทพยังอยู่นะฮะ ไม่ได้โดนแฮ็กอะไรนะฮะแค่จะมาทำ ไอ ดี นี้ให้เทพเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอุ้ย กอริลล่านี่สู้ยาก กอริลล่ามันสู้ยาก ดิจิตอล ผมเล่นเป็นอยู่แล้วนะฮะไอการสู้กับบอสกอริลล่าเนี่ยโอ้ย เข้าไปแลกเลือดตรงๆไม่ได้ ต้องเล่นแบบนี้ เล่นแบบ safe นั่นแหละครับเวลามันทุบพื้นก็ออกมานะฮะ มี skill Quick Tackle ไว้เลยนี่พุ่งใส่บอสกอริลล่าเลย ระวังโดนต่อยเลี้ยงระยะเลี้ยงระยะออก เข้าออกเข้าออกค่อยๆนะ นี่เวลาโดนไม่ต้องกลัวนะฮะ โดนมาเยอะแล้ว เจ็บตัวมาเยอะแล้วครับตอนไอดีลอเรนโซมันก็เบนนะ แต่มันจะสบายกว่านี้ครับไอดีนั้นน่ะ ผมก็รอฮิวเลือดอย่างเดียวเลยนะ หลบไปก็พอนะฮะ หลบไปเรื่อยๆก็พอรอฮิวเลือด นี่นะฟาร์มแบบนี้ ฟาร์มเขาฟาร์มกันแบบนี้แหละครับ ถูกหลอกนั่นไงว่าแล้ว มันต้องมาไม้นี้แน่นอนครับตอนนี้ผมก็มีแค่ ไอ ดี level สองพันนะ ไอ ดี เนี้ยคือตอนเนี้ยเลเวลน้อยมากโอ้ยเนี่ย dash หลบได้ก็ dash หลบนะฮะมันจะเลือด จะไม่ตายเร็วเกินโอ้ย โดนกอริลลาต่อยดีนะ ผมรอใช้ skill แล้วก็ต่อยหมัดสวนใส่มันนั่นเนี่ยฮะหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลพุ่งใส่ สวยจังหวะนี้แหละ ผมเลี้ยงระยะดีๆต้องเลี้ยงระยะดีๆไว้ อุ้ยโดนทุบโดนทุบโดนทุบ ออกระยะออกระยะสวยพุ่งใส่กอริลลาหนึ่งรอบ กอริลลาไม่โกรธหรอกนะ เอาดีพุ่งใส่กอริลลาอีกรอบมีต้องเริ่มเปิดเคาน์เตอร์ ลืมเปิดเคาน์เตอร์อุ้ยกอริลลา พื้นแน่เลยนั่นไงเมื่อกี้ตกใจหมดครับโดนเกือบโดนกอริลลาทุบใส่แล้วนะ damage ยี่สิบเก้านะเบานะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ออกระยะโอเค สวยพุ่งใกล้ได้แล้วโอเค เวลยี่สิบสามเวลยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เวลแล้วนะครับตอนนี้ ก็อัพทีละหกเหมือนเดิมแหละ ก็ค่อยๆขึ้น stat นะฮะ ก็เลือดเยอะขึ้นแล้วครับก็จะฟาร์มง่ายมากนะคะ What? ใครฆ่า เมื่อกี้ผมโดนฆ่าเฉย ไอ้นี่มันฆ่าเฉยเลย อย่าเอาไอดีเทพตบเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังกดปุ่มไม่ครบนะ ผมกดปุ่มไม่ได้กดปุ่มไม่ครบ ตาลายด้วยไงมันก็กดยากครับ ถ้าคุณตาลายปุ่มมันจะกดยากนะเมื่อกี้โดนฆ่าใครก็ไม่รู้ฆ่า ผมเพิ่งเลเวลยี่สิบเองทุกคน โดนฆ่าเฉย นี่ฮะนักเดินทาง ให้กอริลลาคิงไม่ใช่กอริลลาคิง กอริลลาธรรมดาก่อน ซึ่งตอนเนี้ยเกาะเนี้ยมีบอส แต่ละเกาะมันก็จะมีบอสนะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ซึ่งเด็กเกาะเนี้ยก็มีบอสเป็นกอริลลาคิงใช่ปะ มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันกวนมากเลยไอ้ที่ทำ quest มันกวนผมเนี่ยแหละผมขี้เกียจ เดินไปอะ เนี่ย ขี้เกียจเดินไปว่ายน้ำไปน่าเบื่อ ไม่ enable พี วี พี อยู่แล้วนะคะ สำหรับท่านใดแหละก็ใช้ fast mode ได้เลยเนาะนี่ก็คือเนื้อหา basic นะฮะของการเล่น Blox Fruits เลย คือเนี่ยต้องย้อนกลับมาฟาร์มใหม่ มันไม่ได้ไอดีโดนแฮ็กหรอกนะคือแค่อยากฟาร์มเล่นๆดู กันว่าประสิทธิภาพของผมมันจะใช้กี่ อี พี ในการฟาร์ม ให้ถึงเลเวลตันกันนะฮะแต่รอบนี้เลเวลสักร้อยหนึ่งก่อน สักร้อยเวลนะครับผมเนี่ยผมบางครั้งผมยังฟาร์มเร็วกว่าเพื่อนบางคนเลย ผมยังฟาร์มเร็วกว่าเพื่อนบางคนเลยนะ เอาจริงครับตอนนี้เลเวล mastery ผมใกล้ได้ skill ใหม่แล้วนะ skill ใหม่ก็คือพื้น กอริแต่กากกว่ากอริลลาคิงแค่นั้นแหละ ตามตรงเลยนะมันกาก เอาตามตรงเลยนะหมัดนี้เป็นหมัดที่กากมากที่สุดในเกมฮะ ไม่น่าฆ่าพร้อมกันเลย โอเคได้ skill ใหม่ เวลา วิแรงแรง ได้อยู่นะได้อยู่ปฐมบท skill ปฐมบท นี่แน่พุ่งใส่มัน สวยลากลงมา คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกนะคะที่ผมจะได้ฟาร์มไอดีจริงๆแล้ว แน่พุ่งใส่มัน ยังไม่หมดนะมีกอริลลาเกิดอีกเหรอได้ได้ ตีลม นี่ครับโอ้โหสามหนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่ง เต็มยังไม่หมดไปไหนไม่หมดพื้นสวย เริ่มคิวพื้นแล้วนะทุกค skill ใหม่ skill โอเค เรียบร้อยเลเวลขึ้นแล้ว อัพทีละสามนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ แต่ เอช พี เริ่มเยอะ แล้วผมเจอโปรอีกแล้ว โปรบ้ามันมาบินใกล้ๆนะ ถ้าผมมี ไอ ดี เทพนะ ผมจะเอา ไอ ดี เทพตบโปรเลย ตอนนี้คือ ไอ ดี เนี่ยมันยังไม่เทพเนาะ เนี่ย skill เนี่ยมันทำแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ป้าม ป้ามแรงมาก ต่อยลิงแรงมาก ลิงมันเริ่มต่อยไม่เข้าแล้วนะฮะ ลิงมันต่อยเข้ายากมากอะ่ะ เฮ้ยังกระหม่อมเลย อุ้ย เนี่ยมันเล่นลำบากมากไอดีเนี่ย ได้แต่ dash อย่างเดียวไอความสามารถที่มันโกงๆเนี่ย มันมีแค่ dash อย่างเดียวนะ ที่เหลือกลางหมด อุ้ย เนี่ย เนี่ยโปร ทุกคนสังเกตโปรเมื่อกี้ไหม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนเวลสามสิบ ตอนนี้นะครับ รถโรงพยาบาลมาพร้อมกับถึงเกาะบากี้เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อยู่เกาะลิงอยู่นะ ได้ quest ไปเกาะบากี้เรียบร้อยฮะ รอดไปอย่างง่ายดายนะฮะ ผ่านไปแล้วครับสำหรับเกาะลิง ตอนนี้โอ้โห กินเวลานานมาก ความยากครับ ความลำบากเกาะลิงก็มีเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมคลิกรับ quest แป๊บนึงให้มันหายไปนะไอ้ลูกศรนี่จำไม่ได้แล้วไอ้ที่ไปเกาะบากี้มันตรงไหน ไม่ได้ไปนานเลย track นี่ ฝั่งนู้นสามร้อยเมตร โอ้อย่างไกล ใจร้ายมาก ต้องซื้อเรืออีก นี่นะครับ ก็ขึ้นเรือไปกันเลย วู้ฮู้ไปสู่เกาะบากี้ ไปเกาะบากี้กันได้เลยนะฮะ ซื้อเรือสลูปเช่นเดิมนะฮะ เป็นเรือเดิม เรือตึงมาก ไม่ขึ้นสักที ไม่ขึ้นสักที ขึ้นละโอ้ย ผมขึ้นเรือไม่ได้ มันโดน เรือมันโดนบัฟบอ ตอนเนี้ยผมหยิบจะขึ้นเรือไม่ได้ ไปขับเรือกัน ดูเลยนะ อันนี้ไอเทมเรามีศูนย์นะ ออกทะเลอีกรอบ โอ้ท่านผู้ชมว่าน่าเบื่อไหม แต่คอนเทนต์นี้มันจะไม่น่าเบื่อแน่นอนถ้าไอดีนี้เลเวลเยอะนะฮะ ตอนเนี้ยผ่านมาทรมานมาก ความจริงนี่หลายนาทีมากเลยนะกว่าจะฟาร์มได้เท่านี้ น่าเบื่อตรงที่ว่า เออผมมีเวลาเล่นน้อยนั่นแหละ และคลิปมันก็จะน่าเบื่อไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เนี่ยคือเป็นเซิร์ฟใครเนี่ย เซิร์ฟไทยเหรอ เซิร์ฟไทยเหรอครับน้อง เซิร์ฟอังกฤษ เซิร์ฟต่างประเทศให้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฉี่กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดู ไอดีตรงนี้กันเราใกล้ถึงเกาะบาร์กี้แล้วนะครับอีกนิดเดียว เราจะเริ่มซื้อของที่เกาะบาร์กี้แล้วตอนนี้ผมฉี่อยู่ครับ โอ้ย ขับเรือไม่มั่นคงเลยนะ พร้อมกับเสียงฉี่ ก็อย่าฟังตรงนี้ก็แล้วกันครับ อุ้ยสู้กันเลยเหรอ ไม่ว่ะโอ้ชินเรหรือ โอ้โหผู้ชมอย่าฟังตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ มันไม่ดี น้องๆหนูๆอย่าเอาไปทำตามนะฮะอุ้ย ถึงเวลาแล้วครับนี่คือ quest นะครับก็ต้องทำ quest แล้วเดี๋ยวเราไปทำ quest กัน ไปต่อกันนะ วางอลังการจัดโอ้ แย่ง ฟาร์ม แย่งฟาร์มครับ แย่ง แย่งกัน ผมว่าทุกคนเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีไหม ฟาร์ม เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เซิร์ฟนี้ เรียบร้อย เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะฮะทุกคน โอ้โห วุ่นวายมาก มาไล่ทุบกันทั้งเกาะผมก็ไม่ได้ฟาร์มกันพอดี ตอนนี้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟอยู่นะฮะ คือมันมาไล่ทุบกันทั้งเกาะแล้วผมจะได้ฟาร์มเหรอ มันจะมีเหรอที่จะได้ฟาร์มทุกคน ไม่มีหรอกนะฮะ ไอที่ฟาร์มเนี่ยคือโปร ไอเนี่ย ผมไม่บอกเกาะนั้นเลย สวย เกิดมาคนเดียวแบบนี้ก็ชิลเลยดิฮะ น่าจะชิลอยู่นะ ก็น่าจะได้ทำ quest ตามใจเลยนะ ไม่น่ามีใครอยู่แล้วนะ ผม โอ้ย โอ้ยยากโอ้ยยาก โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นครับพี่โจรสลัด ผมช่วยพี่จากนรก โอ้ยโอ้ยโดนฟัน อุ้ย โดนฟัน ฟัน มีการฟันทุกคน อุ้ยอุ้ย โดนฟัน ทุกคนผมโดนฟันใส่ โอ้ เล่นยากจัดเลยเกาะนี้ แน่หลบดิจิตอล โอ้ย โดน โดนฟันสี่ตัว ใจเย็น ผมต้องค่อยๆนะ โอ้ย อาจจะว่าหลบ สวย หลบได้ แล้วก็ใส่เต็มเต็ม โอ้ย อุ้ย โดนลุมฟัน โอ้ฟาร์มยากจัด ฟาร์มยากในการฟาร์ม คือฟาร์มยากมากนะ โอ้โห นะ โอ้ยใจเย็น เอช พี เหลือสามสิบ ใจเย็น โอ้ยเล่นยากจัด ไอดีเนี่ยคือไม่คุ้นชินแล้วไง ผมเล่นแต่ไอดีเลเวลเยอะ ไม่แน่ อุ้ยแตกหนึ่ง แตกสามแล้ว โอ้ย เอ็ก พี เยอะ ให้ เอ็ก พี เยอะ ไม่ค่อยคุ้ม ไหนเนี่ย มันหายสารหลอกผม นี่แน่ แบตเวลยี่ห้า น่าจะฟาร์มเงินอยู่เกาะนี้นานเลยแหละครับ เพราะว่ามันมีของที่ต้องซื้อนะ มันจำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว นี่ครับล่ามันก็ตี โอ้ยคุณผู้ชมไม่ชอบคอนเทนต์นี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนหลังฟาร์มเงินเลย โอ้ยแต่แบบนี้มันจะไม่หนุกนะฮะ ถ้าไปทำแบบนั้น จะคอนเทนต์จะกากมาก อุ้ยกล่องเงิน กล่องกล่องกล่อง diamond กล่องเพชร กล่องเพชร เก็บก่อน สวย ได้เงินพร้อม ทุกอย่างพร้อม ไม่แน่ขวิดมัน ขวิดเป็นควายเลย ไม่ได้พูดหยาบนะ บอกว่าขวิดเป็นควาย ไม่ใส่ ไม่หมด skill ใส่แบบนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนฟัน โดนฟัน ฟันหลบมาดิจิตอลคน เจอหนึ่งอัน เจอหนึ่ง หนึ่งตัวเรียบร้อย ต้องได้เยอะๆ ต้องได้เยอะๆหน่อย สวย ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวสาม ตัวสาม เอาไปซะ ตัวที่สาม ออกมา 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 โอ้ quest quest สุดท้ายมา ตัวสลัด ตัวสลัด ตายแน่ ตายผมแน่ เออ นั่นแหละ ตอนนี้ขึ้นเลเวลรัวๆนะ สามสิบสามเวล ขึ้นเยอะมาก อู้ มันมีคนจะมาเล่นด้วย ผมก็แน่นอนนะว่า pirate นะฮะ นี่ ขึ้นเลย pirate ยาวๆนะตอนนี้ ก็ไปฟาร์มได้เลยนะ น่าจะเก่งแล้วนะคนนั้น ฟันแกไป นี่แน่ skill ทุบพื้น quick tackle ใส่ โอ้ยโอ้ยไม่โดน โอ้กดผิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เตรียมตัวเดี๋ยวฆ่าพร้อมกันเลย เกมสู้ง่ายมาก ถ้าเราหลบได้ ถ้าเราหลบได้ไม่โดนผมนะ จะ จะกลายเป็นตัวที่ฟาร์มกาก ฟาร์มง่ายมาก จริงเวลาตีพวกนี้แนะนำให้ตีทีละตัวนะฮะ ไม่แนะนำให้ตีเป็นกลุ่มแบบนี้นะ ถ้าใครจะตีเป็นกลุ่มแบบนี้ต้องเตรียมไว้เลยนะฮะ ว่ามัน ยาก มันต้องแยกกันด้วย ละอู้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะตัวเองตายเองเลยเห็นป่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้แบบมานิดนึงแล้ว เห็นปะตัวเองตายเองมีนะฮะ ก็ฟันหลบ ก่อนเนี้ยยากมาก ถ้าเราผ่านได้จะดีมาก เพราะว่าสุ่มผลได้ไงทุกคน สุ่มผลได้ ของชิ้นแรกน่าจะออกแล้วนะคะ นั่นก็คือ ไอ้ดาบคู่โอเด้งของเรา อยู่ไหนเนี่ย ดาบคู่มันอยู่ไหน มันขายตรงไหนลืมแล้ว ไม่ได้ขายตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันโซนสู้ ไม่ใช่โซนสู้หรอก เออ เออ ไม่ใช่โซนสู้หรอกนะฮะ โดคาตาน่าเลย ซื้อเลยนะฮะ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อย ดูเอาคาตาน่า สับได้ นี่ สับ ฉันสับเก่งกว่าแก เอา skill Whirlwind ไปกิน นี่แน่ โอ้ย โดน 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 อุ้ยดาบ ดาบ ดาบโกงอยู่นะ ดาบโกง เนี่ย ดาบ ดาบเกาะเนี่ย ได้เลย นี่เลย Whirlwind คล้ายๆผล ผลอะไรสักอย่าง มีทอร์นาโดด้วย ตึงตึง ตอนนี้ได้ของชิ้นแรกมาแล้วนะฮะ Whirlwind นี่เนี่ย stun อุ้ยเป็นการ stun ด้วย ทางนั้นก็สลับสลับกับ combat ตีตีดาบฟันไกล combat ตีใกล้ๆครับ อุ้ยใจเย็น อุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น Whirlwind โอ้ยโอ้ยเกือบตาย ความลำบากจัด แต่ก็อย่างน้อยก็ง่ายกว่าไอตอนที่ไม่มีดาบเนี่ยแหละฮะ โอเค สตันไปรวมกันตรงนู้น แล้วก็มาฟันพร้อมกัน นี่แบบนี้ ใช้ดิจิตอลใช้ดิจิตอลฟัน อุ้ย มันข้ามได้ด้วยเหรอโกงนะครับน้อง นี่ได้ นี่การดิจิตอล การใช้ดิจิตอล การใช้ดิจิตอล ดิจิตอลค่อยๆฟัน อุ้ย ลงมาแล้ว จังหวะนี้ก็เอา combat smash ไปกิน ยังไม่หมดนะครับใจเย็น เห็นไหมมันฟันไม่โดน เห็นปะ นี่คือเทคนิคฟาร์ม ฟันไม่โดนเลยเห็นป่ะ โกงมาละ อุ้ยมันหลุดมาตัวหนึ่งหลุดมาตัวหนึ่ง รีบฆ่าให้ตายก่อน ดีตายเลยนะโอ้ย skill ทอร์นาโดโดนพร้อมกันซะ ความลำบากจัดเลย นี่แหละครับคือการฟาร์มแบบเลเวลน้อยนะฟาร์มลำบาก ไอ Whirlwind ไปไหนแล้วเนี่ย skill ไปไหน ไม่เกิดทุกคน เอาหาย บ๊อบบี้อยู่นี่ ตอนนี้ stat เป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วครับ ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาเรื่ ด้วยนะ ว่ามันหาย มันหายไปไหน ทุกคนมันหายไปไหน หาไม่เจอช่างมันนะฮะ ตอนนี้มันมีโจรสลัดเกิดมา ก็ฟาร์มตัวที่มันเกิดมาก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็ skill เข้าไป combo แบบนี้ แล้วก็ skill smash นี่แน่ กลับมาลงทะเลไปเลย นี่ครับ ดาบมันมีระยะฟันไกลกว่าหมัดครับ เพราะฉะนั้นใช้ดาบดีกว่าในการฟาร์มเนาะ มาเกาะเริ่มต้นนะ นี่คือเทคนิคเกาะเริ่มต้นนะ ไม่ใช่เทคนิคเกาะท้ายๆนะ เทคนิคเกาะท้ายๆเนี่ยแนะนำว่า ดาบจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ต้องพยายามใช้หมัด เกาะเริ่มต้นเนี่ยดาบจะฟาร์มดีเห็นปะฟาร์มง่ายมาก skill Whirlwind เสร็จแล้วก็ฟันมันฟัน นะครับไปดาบมันก็ขึ้นเร็วๆเห็นปะ อันนี้ยังไม่รัวนะ ถ้าไปโลกสองนี่คือรัวมากนะฮะ มันไม่ได้สักที มอนมันหายไปไหน ผมขึ้นไปเอานี่ก่อนนะฮะ กล่องทอง มาแล้ว มาแล้วจ้ากล่องทอง เอามันมาอยู่ตรงนี้เหรอ มาอยู่ตรงนี้มาอู้งานกันเหรอครับ อู้งานกันเหรอ เดี๋ยวเจอนี่เลยนะ เดี๋ยวเจอตีเข้ามุมพร้อมนี่เลย โอ้ยโดน โดนเต็ม โดนเต็มสับสับสับดาบสับดาบ skill ทอร์นาโด แถมให้อีกหนึ่งดอกครับ เอาดิสู้ดิ มาเอามาหลบกันตรงนี้เหรอ หลบกันตรงบ้านบ๊อบบี้เหรอน้อง นี่แน่ skill ใส่ skill แรงๆเลย ตายแน่ ตายแน่ คุณน่ะตายแน่ คุณน่ะตายแน่ ทิ้งเลย เอาดิ เอาดิตัวสุดท้าย pirate อะ มาท้าทายเหรอ เอาจริงนะอยากได้ไอรอนแมนนะฟาร์มง่ายกว่า ไอรอนแมนมันฟาร์มง่ายกว่า เวลสามห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย โอ้ย บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ สวยแล้วไง เจอกับบ๊อบบี้ มันมานี่ไงครับ skill ดาบ ปล่อยมันทิ้งมันก่อนนะ มันถึกเกิน ไม่ไหว สู้ไม่ไหว ตอนนี้อัพ stat ไปปกติก่อนนะครับ ผมเผ่าที่สุ่มได้คือเผ่ามนุษย์เนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างดีเลย ผมจะได้มีเผ่าให้ฟาร์มละ ซึ่งตะบองผมไม่รู้มันใช้เท่าไหร่นะ ตะบองใช้กี่เลเวลนะ กี่สวอตอีเทอร์ดูเช็คกระบองก่อน ผมต้องการตะบองเป็นชิ้นที่สอง นี่โอ้เท่าไหร่ สองหมื่นห้าโอ้อยู่ไม่ไกลมาก ฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ตีมันไม่รัวไง damage มันเยอะด้วย โอ้มีซ่อนตรงนี้ด้วยเหรอ มีแบบดิจิตอลด้วยเหรอคะซ่อนแบบดิจิตอล เพิ่งรู้นะคะจะได้ไปใช้ เอามาสอบรวมกันแล้วก็เวอร์วินเวอร์วิน ไว้ โดนโดนลุมโดนลุม ใส่ โดนะผมมีทอร์นาโดผมมีทอร์นาโดอ่ะบอกเลยใครจะสู้ก็สู้ดิ จะสู้ก็สู้ดิ จะสู้ก็สู้ดิ ทอร์นาโดอ่ะบอกเลย โอ้สู้ยากจังเลย สับมันไม่ตายสักทีน่ารำคาญ เออสับรวมกัน นี่อะไร ยังไม่หมดผมมี skill tackle เออหมัดหมัด เออหมัดแรงจัด ตาฟ้าสุดนะ สวย มีดาบต้องขึ้นหน่อย ดาบต้องขึ้น มันดำฟาร์มง่ายกว่าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ลงไปแล้วควรเจอลูกร่วง เนี่ย หน้าเวลขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะคะ ตังก็ค่อยๆขึ้นนะ เอ้าแล้วไอ้สี่ตัวอ๋อมันอยู่ข้างบนตายซะ อาพายุมรณะพิฆาตแกไปซะ จงเละเป็นขี้โดยผุยผงด้วยฝีมือของฉันผู้นี้ ไม่แน่ skill ทอร์นาโดซับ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  โอเคตอนนี้คือเริ่มฟาร์มอยู่นะโอ้โหน่าจะมีโยรุแหละ โยรุนะโยรุนี่คือฟาร์มเร็วมาก คือแบบ เร็วแบบเร็วสุดๆเร็วสายฟ้าทุกคนเอาง่ายๆ Scrap material มาแล้วนะฮะโอเค ของก็น่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะ เอาว่าไฟกับ skill ของดาบนี่มันแรงนะฮะ แรงมาก ใช้ skill มันทำเป็นหมู่นี่ไงมันทำเป็นหมู่มันจะแรงมาก นี่ skill สายขอ combo มันไว้ เสร็จแล้วก็ทุบแรง ทุบหน่อยทุบหน่อยทุบหน่อยสิ ทุบหน่อยสิ skill quick สวย ครับ เผาไว้เผาไว้ลงกันสวย งาม ฟาร์มลำบากจัดเลยทุกคน ขึ้นฟ้าไปซะ นี่แน่ วิน นี่นะฮะ โอ้คอมโบ คอมโบ อุ้ยอุ้ยโอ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 ้ย โอ้ยเกือบตาย เวอร์วิน เวอร์วินขัดแม่มันตีครับ skill คุยได้เกิล ไหน แกพันธมิตรด้วยเนเชอร์ครบแล้ว ขึ้นสวย กาวสเมธกาวสเมธ ร้อย เออฮ่าจบสักที เวสส่วนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ขึ้นเวลเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เอช พี ตอนนี้ก็ เยอะมากนะ ผมมีสามร้อยแล้วนะคะตอนนี้ เอช พี ขี้เกียจฟาร์ม pirate แล้วอะอยากได้ ตะบองเร็วๆแล้วขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้เกียจแล้วนะทุกคน แล้วมาเทียบหมัดกับดาบกันนะฮะว่าไหนจะแรงกว่า หมัดแรงกว่า แต่หมัดระยะใกล้กว่าดาบ ใช้ดาบกับหมัด เออนั่นแหละ ใส่ทีแบบโอ้โหแรงมากทุกคนดูทุกคนดู hitbox ตอนนี้ หมัดมันแรงมาก โอ้โหแรงจัด โอ้โหโคตร ตาย เข้าเข้าสวย วัยรุ่นตายอีกแล้ว บ้าไปแล้ว ฟาร์มเรื่อยๆครับทุกคนจะไม่หยุดแค่นี้ ต้องใช้ดาบ วิ่งขึ้นไป จะได้ฟาร์มคาตาน่าได้ มีฟาร์ม mastery สับสับมันให้แรงเป็นชิ้นเรียบร้อยตอนนี้เงินพันเจ็ด ใกล้สองหมื่นแล้ว กด add พันธมิตรโอเค add ไปก่อนนะฮะ add พันธมิตรไปก่อนนะฮะทุกคน มี baby ไม่ใช่ baby หรอก คนที่ดูเหมือนจะเลเวลเยอะกว่าเรานะ add พันธมิตรกับเรานะ add ไปก่อนนะฮะ ทำ damage ต่อเนื่องนะฮะนี่ทำ damage ต่อเนื่อง ใช้หมัดเลยนี่หมัด ต่อต่อ ต่ออย่างแรงนะตอนนี้ เลเวล ที่จะได้ตะบองแล้วนะฮะทุกคน ใกล้ได้ตะบองแล้วนะ ใกล้จบ quest แล้วครับทุกคน ตอนนี้ใกล้ตายใกล้ตายใกล้ฟาร์มไอดีกากให้เทพได้แล้ว พุ่งไปเลย ตัวเดียวตัวเดียว ไปสองที่ร้อย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับจบด้วย เลือดที่สามเก้า ก็ขอให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะฮะสำหรับคอนเทนต์ไปถึงตัน อี พี หนึ่ง ก็จบลงไปแล้วครับทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมไปกดกันด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ